สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนผู้รักเกษตรทุกท่านนะคะ ค่ะเช้านี้สวนพี่ดวงค่ะสวนพี่ดวงนะคะ สวนยางพารา ตอนเกษียณค่ะ เป็นโครงการที่พี่ดวงได้ ตั้งไว้นะคะ แล้วก็สร้างสวนยางพาราสวนนี้มาประมาณ ปีที่14ค่ะ ปีที่14นะคะ สัญลักษณ์นี่นะคะ สัญลักษณ์การคว่ำจอกนะคะ การ คว่ำจอกคือมือนี้ เก็บยางแล้วค่ะ เก็บยางขายนะคะ ส่วนพี่ดวงขายเป็นขี้ยางค่ะ หรือยางก้อนถ้วยนะคะ เป็นขี้ยางหรือยางก้อนถ้วยนะคะ ก็จะขายประมาณ10วันต่อครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ากรณีฝนบ่ตกนะคะ ถ้าฝนตกกะอยู่ประมาณ14 13 14วันต่อครั้งหนึ่งในการเก็บ ขายนะคะ พี่ดวงจ้างคนกรีดค่ะ อยู่เป็นเพื่อนฝูงกันนะคะ อยู่เป็นญาติพี่น้องกันค่ะ ก็คือ แบ่ง กันค่ะ แบ่งเปอร์เซ็นต์กันค่ะ50 50 50 50นี่หมายความว่า พี่ดวงจะใส่ปุ๋ยปีหนึ่งประมาณ2 ครั้ง พี่ดวงเจ้าของสวนรับผิดชอบหมดทุกอย่างค่ะ คนกรีดออกแรงอย่างเดียวนะคะ อยู่แบ่งปันกันไปค่ะ แบ่งปันกันกินนะคะ ก็เป็นรายได้เล็กๆที่เลี้ยง พี่ดวงในตอนกลับมาทำเกษตรเป็นอาชีพนะคะ ตอน แก่นะคะ ตอนเกษียณจากงานนะคะ เกษียณจากงาน ก็เป็นรายได้ที่ มั่นคงอยู่ค่ะ ณ เวลานี้คนที่ทำสวนยางพารา เป็นอาชีพที่บ่ได้รับผลกระทบเท่าใดสำหรับโควิดนะคะ สำหรับพี่ดวงนะคะ ขายยางเป็นขี้ยาง นะเป็นขี้ยางนี่ก็ บอกตรงๆว่าขอราคาแค่กิโลละ20 บาทนะคะ กะทั้งคนกรีดและเจ้าของสวนก็อยู่ได้สบายๆแต่ว่าช่วงนี้ก็ ราคาดีค่ะตั้งแต่เปิดหน้ายางมาปีนี้ก็จะ ได้ราคาอยู่ประมาณโลละ20 ถึง 25 26 บาทนะคะ แต่ถ้าพวกที่ว่าเขาร่วมกลุ่ม ประมูลก็จะได้29 30 บาทนะคะ ของพี่ดวงยังเป็นการขายให้พ่อค้าจรพ่อค้าเร่ที่เขาจะมารับถึงสวนนะคะ ยังร่วมกลุ่มบ่ได้ค่ะ อนาคตกะถ้าเป็นไปได้ก็จะอยากจะร่วมกลุ่มนะคะ สวนยางพารานะคะถ้ามีพื้นที่กะยังพี่ดวงก็ยังขอคำแนะนำขอแนะนำให้ปลูกนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถึงจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ปลูก จัก10 ไร่จังสี่กะ ใช้เวลาจะ6 7 8 ปีค่ะ แต่ว่า กะคุ้มค่าสำหรับระยะยาวนะคะ คุ้มค่าสำหรับระยะยาวสำหรับคนที่ต้องการ รายได้ เราอาจจะทำงาน แล้วก็ปลูกไปนำค่ะก็ใช้เวลาไป กว่าจะได้กรีดก็ประมาณ7-8ปี แต่ว่าพี่ดวงคิดว่ายังเป็นพืชเดียวค่ะที่วางแผนระยะยาวได้นะคะ ทำให้เฮามีรายได้เล็กๆ เพราะว่าปลูกยางพาราครั้งเดียวเฮาก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ 20-25 ปีนะคะ ถ้าเฮาดูแลดีๆนะคะ แต่ว่าเฮาก็ต้องวางแผนว่าเฮาจะปลูกมากน้อยขนาดใด จะกรีดเองบ่ พี่ดวงว่ากรีดเองก็คุ้มนะคะ ประมาณจัก10-15ไร่นะคะ แต่ถ้าว่าสวนใหญ่ระดับ 40-50ไร่ เฮาก็อาจจะต้องแบ่งคนกรีดนะคะ แบ่งแรงงานกรีดค่ะ ก็สำหรับผู้สนใจก็ลองศึกษาการปลูกเบิ่งค่ะ